ส่วนในข้อที่สิบสี่นะคะเดียนเองมีความตั้งใจตั้งแต่สมัยที่แล้วนะคะจะสร้างหอสมุดขนาดใหญ่ที่สวนเฉลิมพระเกียรตินะคะที่เรือนจำเก่าที่ย้ายไปแล้วที่เดียนเองนะคะได้ก่อสร้าง สวนขนาดใหญ่ไว้ตรงนั้นเองแล้วก็จะมีอาคารอยู่หลังหนึ่งนะคะซึ่งเดิมนะคะเคยเขียนแบบปรับปรุงเอาไว้แล้วว่าเป็นหอสมุดขนาดใหญ่เพราะว่าปัจจุบันนี้ท่านทราบไหมคะว่าเด็กนักเรียน นะคะจะต้องเรียน นะคะ ข้างนอกโรงเรียนเป็นส่วนใหญ่ต้องไปหาแหล่ง วิชาความรู้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือห้องสมุดห้องสมุดของเราจะเป็นห้องสมุดที่ใหญ่มีอุปกรณ์หนังสือครบครันไม่ว่านักเรียนอย่างเดียวนะคะต้องเป็นเด็กเป็นเยาวชนและเป็นประชาชนที่สามารถนะคะที่จะเข้าไปใช้เราจะมีอินเทอร์เน็ตนะคะเราจะมีคอมพิวเตอร์เราจะมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้ทุกท่านเมื่อไปใช้แล้วได้รับความสะดวกสบายนะคะตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นในเขตเทศบาลอีกแห่งหนึ่งนะคะส่วนในข้อสิบห้านะคะท่านจะเห็นว่าตรงสามแยกปึงถาวรที่จะไปยัง โรงพยาบาลเมืองราชนะคะจะมีที่สามเหลี่ยมว่างเปล่าอยู่มีเสาไฟฟ้าละเกะละกะอยู่นะคะเราก็มีแบบแปลนไว้แล้วนะคะว่าเราจะสร้างหอนาฬิกาแล้วก็สวมหย่อมนะคะบริเวณสามแยกปึงถาวรเพื่อที่จะให้คนที่เข้ามาสู่จังหวัดราชบุรีของเรานะคะเห็นหอนาฬิกาตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะมีจะมีไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็จะมีต้นไม้เพื่อที่จะให้ความร่มรื่นนะคะแล้วก็สวยงามประทับใจกับผู้ที่จะมาเยี่ยมเยียนจังหวัดราชบุรีของเรานะคะตรงนั้นก็จะเป็นหน้าเป็นตาอีกที่หนึ่งและพี่น้องในเขตเทศบาลก็สามารถที่จะใช้เวลาว่างช่วงเย็นนะคะไปเดินเล่นหรือไปพักผ่อน ใครที่มีลูกเล็กๆก็อาจจะจูงลูกจูงหลานไปป้อนข้าวป้อนน้ำไปนั่งคุยกันก็จะทำให้ครอบครัวนะคะอบอุ่นแล้วก็มีความสุขนะคะส่วนในข้อที่สิบหกจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงตลาดสดเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ย มันทั้งสกปรกมันทั้งรกรุงรังนะคะแล้วก็ไม่ได้มาตรฐานฉะนั้นนะคะเราจะทำอย่างไรที่จะให้ผู้คนในเขตเทศบาลนะคะหรือว่าบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมาจับจ่ายใช้สอยมาซื้อสินค้าที่ดีแล้วก็มีคุณภาพสะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะคะเพื่อที่จะให้สุขอนามัยของคนในเขตเทศบาลเนี่ย เป็นสุขภาพที่ดีนะคะฉะนั้นเราก็ต้องปรับปรุงตลาดของเรานะคะให้เป็นตลาดสดน่าซื้อ เพื่อสุขภาพนะคะของพี่น้องในเขตเทศบาลของเราเช่นกัน นะคะในข้อที่ สิบเจ็ด นะคะที่เองไปเห็นเทศบาลใหญ่ๆหลายๆเทศบาลแล้วนะคะมีอุทยานของการเรียนรู้ขนาดใหญ่ในเขตในเขตเทศบาลดิฉันเองก็อยากจะมีเช่นกันจึงได้นะคะนำมาเป็นนโยบายของแผนเทศบาลนะคะนำตรงนี้เข้าไปด้วยนะคะในส่วนสิบในข้อที่สิบแปด นะคะจะเป็นการส่งเสริมกลุ่มแม่บ้านนะคะซึ่งขณะนี้มีอยู่แล้วแต่เราไม่ได้ส่งเสริมให้ตั้งเป็นจัดตั้งเป็นกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเพื่อที่จะมาจับมือกันแล้วก็ ค้นค้นหานะคะว่ากลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยอยากจะจัดทำสินค้าอะไรเป็นสินค้า โอท็อป นะคะเมื่อได้กลุ่มแล้ว ได้สินค้าที่จะจัดทำแล้วเราก็จะต้องเป็นตัวกลางเทศบาลเองก็จะต้องเป็นเอ่อเป็นคนกลางนะคะส่งเสริมให้มีการตลาด นะคะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ ทำได้จริงแล้วก็จำหน่ายจริงแล้วให้เขามีรายได้จริงเพื่อที่เขาจะได้นะคะเอาไว้สำหรับครอบครัวช่วยกันประหยัดแล้วก็ส่งเสริมให้มีเงินออมนะคะมากยิ่งขึ้นเพราะว่าจะทำให้เศรษฐกิจภายในเขตเทศบาลนะคะดีแล้วก็คล่องตัวขึ้น ข้อสิบเก้านะคะ ยันเองมีความคิดว่าทำอย่างไรที่จะให้ผู้สูงอายุในเขตเทศบาลซึ่งมีจำนวนมากมายเป็นปูชนียบุคคลนะคะซึ่งมีความรู้ความสามารถนะคะออกมาใช้ความรู้ความสามารถตรงนี้ ออกมาใช้ประสบการณ์ตรงนี้แชร์นะคะกับเด็กกับผู้ใหญ่ นะคะให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็จะต้องมีศูนย์นะคะปฏิบัติการของผู้สูงอายุซึ่งนะคะท่านจะสามารถมาใช้ประโยชน์ได้ก็คือมาพบปะ มาพูดคุยกันมาแชร์ความคิดกันนะคะแล้วก็ไปทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ยังทำแล้วก็ไป นันทนาการร่วมกันในส่วนตรงนี้นะคะก็จะทำให้ผู้สูงอายุของเรา นะคะมีจิตใจที่เบิกบานนะคะมีร่างกายที่ แข็งแรงนะคะเพราะว่าได้ใช้สมองออกมานะคะใช้ความคิดนะคะแล้วก็จะมาออกกำลังกายกันก็จะทำให้ผู้สูงอายุของเราแข็งแรงมีสุขภาพกายที่ดีมีสุขภาพจิตที่ดีแล้วก็จะมีอายุยืนยาวตลอดไปด้วยนะคะ ค่ะส่วนข้อที่ยี่สิบนะคะก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยแล้วก็เป็นหัวใจของการพัฒนาเทศบาลเมืองราชบุรีก็คือเรื่องของ จะทำอย่างไรนะคะให้ พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลมีระเบียบวินัยนะคะในการทิ้งขยะ แล้วก็คนเก็บขยะ คนขับรถขยะ มีระเบียบวินัยนะคะในการจัดเก็บขยะ คนที่จะทิ้งขยะก็ต้องมีระเบียบในการทิ้งให้เป็นที่เป็นทาง ส่วนคนขับรถขยะหรือผู้เก็บขยะก็ต้องมีวินัยในการเก็บขยะนะคะ ต้องสร้างนิสัยนะคะให้ทั้งผู้ทิ้งแล้วก็ผู้เก็บนะคะให้มีระเบียบวินัยที่ดี แล้วรถเก็บขยะของเรานะคะ ก็ต้องไปเก็บขยะให้ตรงตามเวลานะคะ เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยเดินไปทางไหนเป็นที่น่าอับอายขายหน้าเหลือเกิน เพราะมีแต่ขยะเต็มเมือง ถนนใหญ่ๆก็ดูสวยงามดี แต่พอเลี้ยวเข้าซอยนิดเดียว โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือเขตเทศบาลเมืองราชบุรีของเรานะคะ ฉะนั้นนะคะเรามีนโยบายที่จะเข้าไปเก็บขยะมูลฝอยภายในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีของเราให้มีประสิทธิภาพ ให้มีความสะอาดปราศจากมลพิษนะคะ ไม่หมักหมมแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นไปทั้งทั้งในเขตนะคะ แล้วก็เสาไฟฟ้าก็เช่นกันนะคะ ก็มีต้นไม้ขึ้นไปพันเต็มหมดเลยนะคะ ทำอย่างไรเราจะต้องเข้าไปช่วยกันดูแลนะคะ ให้ถนนทุกสายของเรานะคะ ไม่มีหญ้าขึ้นมาสกปรกรกรุงรัง ไม่มีต้นไม้ขึ้นไปพันเสาไฟฟ้านะคะ แล้วก็ทำอย่างไรนะคะ ที่จะไม่ให้นะคะ คนในเขตเทศบาลของเราเนี่ยนะคะ ต้องช่วยกันดูแลหน้าบ้านของตัวเองด้วย เป็นหน้าบ้านที่น่ามองสะอาดนะคะ แล้วถ้ามีต้นไม้ก็น่าจะไปปลูกต้นไม้นะคะ ให้สองข้างทางเป็นสองข้างทางแห่งความสวยงาม พอเราเดินเข้าไปในซอยก็สดชื่นนะคะ แล้วก็ช่วยกันนะคะ ช่วยกันในส่วนตรงนี้ ส่วนข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะจัดทำแผนล้างท่อนะคะ ภายในเขตเทศบาลทั้งหมดเลยนะคะ เพราะจริงๆแล้วในสมัยที่ดิฉันเองดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีอยู่นะคะ ก็มีรถดูดท่อนะคะ ซึ่งจะออกเป็นประจำทุกวัน ต้องไปดูดท่อภายในเขตเทศบาลทั้งหมดเลยนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ทราบว่าไม่เคยล้างท่อกันเลย จริงเท็จยังไงดิฉันไม่ทราบนะคะ แต่ถ้าดิฉันเองแล้วก็ผู้บริหารของดิฉันได้เข้าไป ก็พยายามที่จะล้างท่อภายในเขตเทศบาลนะคะ ให้ทั่วถึงทั้งเขตเทศบาล เพราะว่าท่อนะคะ ถ้าสกปรกก็จะส่งกลิ่นเหม็นนะคะ ถ้ามีเศษขยะหรือมาอะไรๆอุดตันเข้าไปในท่อนะคะ ก็จะทำให้น้ำเนี่ยนะคะไม่ไหล แล้วเมื่อฝนตกนะคะ น้ำระบายไม่ทันนะคะ ก็จะเกิดน้ำท่วมขึ้นภายในเขตเทศบาล ก็จะทำให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเขตเทศบาลเนี่ยนะคะ เกิดความเสียหายทั้งทรัพย์สินนะคะ แล้วก็สิ่งของต่างๆ ส่วนเรื่องล้างถนนนะคะ เราก็มีนะคะทำเป็น แผนอยู่แล้วนะคะว่าเราจะล้างทุกวันอะไรนะคะก็พยายามที่จะทำให้ถนนทุกสายภายในเขตเทศบาลนะคะเป็นถนนที่ปลอดฝุ่นโดยเราช่วยกันล้างถนน นะคะทำความสะอาดถนน ข้อที่ ยี่สิบสอง นะคะจะจัดทำให้มีการทำแผนเรื่องของการกำจัดยุงลายนะเพราะว่าขณะนี้เนี่ยยุงลายเป็นนะคะ พาหะอย่างหนึ่งนะคะที่เมื่อมันมากัดเราแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราเป็นไข้เลือดออกหรือว่าเป็นโรคอีกหลายๆโรคนะคะเพราะว่ายุงเนี่ยเป็นพาหะที่สามารถนำเชื้อโรคมาติดนะคะพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลได้ ฉะนั้นนะคะก็ต้องเพิ่มในเรื่องของการฉีดยุง นะคะแล้วก็เราควรที่ต้องร่วมกับทางสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่ที่เกี่ยวข้องนะคะมาร่วมกันนะคะทำ พยายามทำให้เรื่องของยุงนะคะหมดไป แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะซึ่งเทศบาลเองเป็นหน่วยงานนะคะที่มีความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระนาง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของเราไม่ว่าจะเป็นวันที่สิบสองสิงหาของทุกปีหรือว่าจะเป็นวันที่ห้าธันวาของทุกปีเป็นวันแม่เป็นวันพ่อของเราภายในเขตเทศบาลนะคะจะต้องประดับธงทิวนะคะแล้วก็ประดับไฟ แล้วก็พยายามทำให้นะคะภายในเขตเทศบาลของเราเนี่ยนะคะ เป็นเทศบาลที่เฉลิมฉลอง นะคะวันสำคัญสำคัญต่างๆนะคะแล้วก็ กวากพ่อแม่พี่น้องด้วยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นวันที่ห้าหรือว่าเป็นวันที่สิบสอง นะคะช่วยกันปักธงหน้าบ้าน นะคะเรามานะคะเฉลิมฉลอง วัน แม่แล้วก็วันพ่อของเรา นะคะวันนี้นะคะ ยี่สิบสองข้อแค่นี้นะมันยังเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับ นะคะเทศบาลเมืองราชบุรีของเราเพราะว่าเทศบาลเมืองราชบุรีของเราดูแลตั้งแต่ เกิดแก่เจ็บตายฉะนั้นงานทุกอย่างภายในเขตเทศบาลของเราเป็นหน้าที่นะคะที่ผู้บริหารจะต้องเข้าไปทำทุกอย่างไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่แค่ยี่สิบสองข้อตรงนี้ภาระแล้วก็พันธกิจของเรามีมากมายฉะนั้นนะคะในวันที่ยี่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะคะเวลาตั้งแต่ แปดโมงเช้านะคะถึงสามโมงเย็นดิฉันขอเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะทุกๆท่านเลยที่มีอายุครบสิบแปดปีนะคะแล้วก็มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเทศบาลอย่างน้อยนะคะต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะแล้วก็เลือกนะคะนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีหมายเลขหนึ่งสมนันท์นะคะแล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะไม่ว่าท่านจะอยู่เขตไหนขอเป็นหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขหกทุกเขตยกทีมนะคะเพราะว่าพวกเราทุกคนจะได้เข้าไปนะคะทำหน้าที่ผู้บริหาร แล้วก็สมาชิกสภาเทศบาล นะคะภาษีของท่าน ทุกบาทมีค่าสำหรับเรามีค่าสำหรับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาล การเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะเดียนเองได้คุณเรืองชัยเนตรปฐมพร หรือว่าคุณมักนะเข้ามานะคะช่วยในการเลือกตั้งในครั้งนี้แล้วก็มาเป็นรองนายกเทศมนตรีถ้าเลือกดิฉันเข้าไปก็จะได้รองนายกก็คือรองเรืองชัยเข้าไปนะคะบริหารเทศบาล เมืองราชบุรีพร้อมกับดิฉันเองนะคะดิฉันเองคงจะต้องขอให้นะคะคุณเรืองชัยเนตรปฐมพรนะคะซึ่งเป็นรองนายกเทศมนตรีในกลุ่มของศมานันท์พัฒนานะคะมาพูดถึงนโยบายหรือว่าสิ่งที่ ท่านรองนายกนะคะอยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสมนันท์นะคะหมายเลขหนึ่ง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขหกทุกเขตนะคะยกทีมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ